สวัสดีครับวันนี้ เรา อยู่ในเกม Seven Knights แล้ววันนี้เราจะมา ลง arena กันนะครับ arena อันนี้เพื่อนผมก็อยู่ rank 3,000นะครับ แล้วก็ขึ้นไม่ได้เลย แล้วก็ ตัวที่ผมใช้ก็จะมี กล้าหาญครับ น้องกล้าหาญ พยัคฆ์เมคา ครับของก็ตามยถากรรมครับ ก็2เร็ว2เลือด นี่แล้วก็เจม นะครับ เป็น ตาคินะครับ แล้วก็บล็อก แล้วก็จุดอ่อนนะครับ ก็ใส่มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ตัวต่อไปก็
Am I
นี่เลยยู ริ
the one you desire?
โคตรจนพูดเลย แล้วก็ แทโอ ลูกรักนะครับแทโอลูกรักผมเลย นี่เลย2เร็ว นี่ตอบโต้กับเลือด นะครับ แล้วก็เจม ก็ดูเอาเองครับ เกตพูด แล้วก็นี่เลยอลิ เซีย
Elegance is all that matters.
ไม่มีอะไรเลยจน
Come,
นี่ แล้วก็รินครับ40แล้ว
grovel beneath.
นี่เลย2เร็วนี่ไงได้ท็อปด้วย แหม ดวงดีแต่มีชิ้นเดียวครับ จัดไปอารีนา
Bow. Target terminated.
นี่ไง เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงเทิร์นไปหนึ่งทีนะครับ โอ้โห มันเรียกว่าอะไร แรงเหลือเกิน แพโอแรงมากอ่ะ ลูกรักผมนี่ จัดไป นี่ไงซัดไป โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย กล้าหาญ นี่ครับโดนตันหมู่ครับยอด ยอดเลย ลางร้ายของการแพ้ เซเบอร์โอ้โห เป็นอย่างนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า จะไป โอ้โห ดูสภาพสิครับ ปุ๋ยครับปุ๋ยดีๆ นี่ไงบัฟไปหนึ่งที นะ จบกัน แล้วก็แพ้ไปตามระเบียบครับ lose โอเคก็ นี่ก็เป็นคลิปแรกในรอบของ กี่เดือนวะ <laughs> ช่างมันเถอะ นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะมีคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับนี่ก็ ลองทำดูนะครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เลยเท่านี้นะครับ ชอบก็ กดไลค์ ไม่ชอบก็ ช่างมันเถอะ ไปละ